สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาแนะนำผลิตภัณฑ์สมุนไพรกระชายผงชงสำเร็จรูปค่ะ สรรพคุณก็ ปรับสมดุลในร่างกาย ลดอาการท้องอืดท้องเฟ้อ จุกเสียดแน่น ขับลม ทำให้กระเพาะและลำไส้เคลื่อนไหวได้ดีนะคะ บำรุงหัวใจ บำรุงกำลัง เป็นยาอายุวัฒนะ และที่สำคัญนะคะ ช่วยเสริมภูมิต้านทานเชื้อไวรัสต่างๆในร่างกายนะคะ ตอนนี้ก็เช่นไวรัสโควิด 2019 นะคะค่ะ กระชายผงก็จะช่วยได้เยอะเลยนะคะ สามารถชงกับน้ำร้อนนะคะ และก็ดื่มได้ทั้งวันเลยนะคะ อันนี้ขวดนะคะ อันนี้ขวดหนึ่งก็จะมีอยู่ประมาณ 110 กรัมค่ะ ค่ะ กล่องหนึ่งก็จะมีอยู่ 15 ซองนะคะค่ะ อันนี้สำหรับกล่องนะคะ ก็สามารถชงดื่มได้ทั้งวันเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยววันนี้ก็ชงมาแล้วค่ะ น้ำยังร้อนอยู่ ทานง่ายนะคะ คือกลิ่นจะไม่ฉุน พอดีหยุดไปพักหนึ่งค่ะ ก็คือทานง่ายนะคะ กลิ่นก็จะไม่ฉุนเหมือนกระชายสดนะคะ จะไม่เผ็ด นะคะ ในนี้ก็จะมีกระชายประมาณ 85% นะคะ แล้วก็ กระชาย 85% ค่ะ แล้วก็น้ำตาล 15% นะคะค่ะ ช่วยปรับสมดุลในร่างกายลดอาการท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดแน่นนะคะ และที่สำคัญนะคะ ช่วยเสริมภูมิต้านทานเชื้อไวรัสต่างๆในร่างกายนะคะ เช่นตอนนี้ก็คือไวรัสโควิด 2019 นะคะ ค่ะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ ขวดหนึ่งก็ราคา 250 บาทนะคะค่ะ ค่าส่งก็จะอยู่ที่ 40 บาทนะคะ ถ้า 3 ขวดก็ค่าส่งอยู่ที่ 60 บาทนะคะ กล่องหนึ่งก็จะมี 15 ซองนะคะ ค่าส่งก็จะอยู่ที่ 40 บาทต่อกล่อง ถ้า 3 กล่องก็ 60 บาทนะคะค่ะ 1 ซองก็สามารถชงกับน้ำร้อนได้120 มิลลิลิตรนะคะ 1 ซองนะคะ 1 ซอง ค่ะ 1 ช้อนชาก็คือชงกับน้ำร้อนได้ 120 มิลลิลิตรเหมือนกันนะคะ ถ้าเป็นขวด ก็คือจะชง 1 ช้อนชากับน้ำร้อน120 มิลลิลิตรนะคะค่ะ